สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คำนางก็มาซื้อตำป่ากับทะเลไปกินกันนะคะ เรามาดูขั้นตอนการตำกันเลยจ้า ว่าจะเด็ดแค่ไหนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเด้อ วันนี้คำนางพาทุกคนมากินตำทะเลค่ะ ตำป่าทะเลนะคะ ตำทะเล ตำมั่ว ตำมั่วทะเล มื้อเที่ยงค่ะ มื้อเที่ยง ร้านส้มตำป้านะคะ ป้าพุธนะคะ นี่ค่ะ 40 บาทนะคะ ตำทะเล มีกุ้งนะคะ มีปลาหมึก มีปูอัด มีแคบหมู มีข้าวโพด หลายอย่างค่ะ หลายอย่าง หลายอย่าง มีหมูยอ โอ้ ตำมั่วทะเลค่ะ ก็หลายอย่างเนาะ เว้าแล้วก็กินดีกว่าค่ะ มื้อนี้สั่งเอาเฮ็ดเผ็ดๆ มันบ่ส่วง ป้าเอากินกัน เดี๋ยวลูกค้ามาเฮ็ดเล็บอะค่ะ ลูกค้าจะมาเฮ็ดเล็บเฮ็ดผม นี่ค่ะ ข้าวปุ้น มีกะทินำเด้ ผักแกล้มเหมือนกะหล่ำ เผ็ดอยู่ กุ้งค่ะ กุ้ง โอ้ ปูอัดจ้ะ ปูอัด เครื่องแน่นๆ รสชาติออกเผ็ดนะ มื้อนี้ขอละเผ็ด มีหน่อไม้พร้อม หน่อไม้ ข้าวโพด หมึกกุ้ง แคบหมู กุ้ง กุ้ง จานบักใหญ่ แซ่บ เผ็ดได้ พริกกำหนึ่งนี่แหละ บ่ได้นับว่าจักหน่วย มาเด้อพี่น้อง ตำทะเล ตำป่าทะเล มีหลายอย่างเนาะ ตำป่าทะเลฉบับป้าพุธเด้อ หลายๆ อย่าง เข้าป่าแล้วก็ลงทะเลนำ เคิ่งทะเลเคิ่งป่า ตำป่าทะเล ใช่ เผ็ดได้เรื่องเลย มาเด้อค่ะ กะหล่ำ หลายอยู่เด้อพี่น้อง กินคนเดียวไฟมันเหลือพุ้นล่ะ มีหอยพร้อม อื้อหือ เอาข้าม
บัดทีนี้มันก็สิเอาออกแน่เนาะ กูก็สิ โอ้ กูได้เห็นเขาก็งอกแน่ อีนี่ก็ได้
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ